สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยววัดบางไผ่ ซึ่งเป็นวัดที่มีลักษณะเด่นอยู่ที่กำแพงวัดที่สร้างเลียนแบบป้อมปราการของทหาร และมีหอพระไตรปิฎกกลางน้ำทรงจัตุรมุขสำหรับเก็บหนังสือพระไตรปิฎกและเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลอง และที่สำคัญภายในพระอุโบสถหลังเก่า มีพระพุทธมงคลศรีสุโขทัย หรือหลวงพ่อทอง เป็นพระประธาน และเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากประดิษฐานอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้เรายังไม่ไปไหน ยังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีเช่นเดิมค่ะ และเราจะพาท่านผู้ชมไปยังวัดแห่งหนึ่งที่มีความสงบร่มรื่น ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และที่สำคัญมีอุโบสถแก้วที่สวยงามแปลกตามาก และวัดนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ เราเดินทางมาถึงที่วัดสังฆทานค่ะ วัดสังฆทานแห่งนี้ นับได้ว่าเป็นวัดที่มีความร่มรื่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความสงบสุขทางใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเดินชมส่วนต่างๆภายในวัด วันนี้รายการของเราก็ได้รับความเมตตาจากพระพุทธิพงศ์ทิติคุโน ได้มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เราฟังกันก่อนค่ะ
และช่วงเส้นทางนมัสการในวันนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่แถวๆย่านพระรามห้านนทบุรีนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาวัดแห่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นวัดที่เงียบสงบมีพื้นที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากๆเลยค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดสังฆทานนั่นเอง และประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้จะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันค่ะ
ขออนุญาตเอาที่อาตมาพอทราบแน่นอนนะครับว่า วัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองกตปุญโญซึ่งเป็นองค์ปฐมเจ้าอาวาสของวัดสังฆทานได้เดินธุดงค์มาที่ ตำบลบางไผ่แล้วก็ได้พบกับหลวงพ่อโตซึ่งอยู่ในสวนรกร้างแล้วก็ท่านก็ได้พิจารณาแล้วว่าอยากจะสร้างวัดเพื่อเป็นการเผยแผ่พระศาสนาแต่ด้วยท่านพิจารณาตัวของท่านเองว่ายังขาดบารมีอยู่พอสมควรท่านจึงตั้งอธิษฐานบารมีขึ้นมาว่าถ้าหากท่านมีโอกาสมีบุญบารมีก็จะกลับมาเพื่อบูรณะวัดให้เกิดเป็นวัดในการเผยแผ่พระศาสนาท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปที่ จังหวัดชุมพรไปที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ไปที่ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีใช้เวลาประมาณห้าปี พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านก็กลับมาที่วัดสังฆทานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ พาพระมาประมาณห้ารูปมาเพื่อที่จะตั้งใจให้วัดสังฆทานนั้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา แล้วปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านก็นิมนต์หลวงพ่อพลอยมาจากวัดเขาภูคาตำบลผู้หวายตำบลผู้หวายเนาะอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อมาบูรณะองค์หลวงพ่อโตให้ มีความ งดงามมีความสมบูรณ์มากขึ้น จากนั้นปีประมาณปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อก็ขอ ให้ทางกรมศาสนายกฐานะจากวัดร้างให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุนั้นจำพรรษาอยู่จึงถือว่าวัดสังฆทานนั้นเริ่มต้นดำเนินกิจการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ว่าได้นะครับจากนั้นก็มีการ ปฏิบัติเป็นหลักหลวงพ่อมีแนวทางในการเผยแผ่เรื่องของการปฏิบัติเป็นหลักท่านอยากจะสร้างวัดที่ในเรื่องของการปฏิบัติที่อยู่ใกล้เมืองหรือท่านบอกว่าอนาคตวัดสังฆทานจะเป็นศูนย์กลางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในการประพฤติปฏิบัติท่านมีเจตนาอย่างนั้นซึ่งสมัยก่อน ญาติโยมก็ สงสัยกันว่าสวนร้าง อยู่ในเขตกันดารพอสมควรเนื่องจากว่าไฟฟ้าก็ไม่มีแล้วก็ถนนหนทางตอนนั้นก็ยังเป็นต้องใช้เรือเป็นหลักนะครับท่านก็เลย พูดขึ้นมาคนก็หัวเราะเป็นหลักเหมือนกันปรากฏว่าท่านก็สามารถที่จะค่อยๆค่อยๆ เรียกว่าเรียกศรัทธาจากญาติโยมสมัยก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยตอนนั้นยังเป็นยุคที่เราเรียกว่ามีคอมมิวนิสต์อยู่นะครับปรากฏว่าเขาเขาก็สงสัยหลวงพ่อแบกกลดมาแบกกลดมาห่มผ้าสีกลักซึ่งสมัยนั้นพระในเขตจังหวัดนนท์เนี่ยไม่ค่อยมีพระที่ห่มครองผ้าแบบนั้นกันท่านก็อธิบายให้โยมฟังว่าท่านเนี่ยถือธุดงควัตรธุดงควัตรเนี่ยเป็นข้อวัดที่พระองค์นั้นทรง ทรงแนะนำพระภิกษุที่ต้องการจะขัดเกลากิเลสให้เข้มข้นมากขึ้น ให้เรียกว่าให้เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสเพิ่มอีก สิบสาม ข้อ เช่นถือผ้าสามผืนก็คือมีสบงจีวร แล้วก็ผ้าสังฆติ ถือผ้าบังสุกุลก็คือเป็นผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เป็นผ้าห่อศพอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีการ บิณฑบาตเป็นวัด ฉันอาหารมื้อเดียว ฉันพัดเดียวก็คือหมายความว่าเมื่อรับบิณฑบาตมาแล้ว เมื่อมีใครนำอาหารมาถวายในภายหลังก็จะไม่รับอีก มีการบิณฑบาตตามลำดับลงไป มีทั้งหมด สิบสาม ข้อโดยประมาณนั้น อยู่ป่าช้าเป็นวัด อยู่กลางแจ้งเป็นวัด ตลอดจนมีการประพฤติปฏิบัติเรียกว่าเนสิ เนสัชชิกัง ก็คือการไม่นอนไม่ให้หลังแตะพื้นตลอดรุ่งราตรี ก็คือตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งอรุณ พระเนี่ยเรามีมีการนับเวลาเนี่ยที่ไม่เหมือนกับญาติโยม ญาติโยมเนี่ยดูเวลาตามนาฬิกาเป็นหลัก แต่พระนั่นดูแสงเงินแสงทองเรียกว่าแสงอรุณเป็นหลัก ก็คือต้องครองผ้าจนกว่าแสงสีทองจะจับที่ขอบฟ้า ก็คือยื่นมือออกไปประมาณหนึ่งหัตถบาทคือหนึ่ง หนึ่งมือเนี่ยแล้วก็ส่องที่กลางแจ้งจะเห็นลายนิ้วมือของตัวเอง นั่นก็เรียกว่าอรุณแล้ว หรือมองออกไปที่ยอดไม้บริเวณหนึ่งช่วงแขน แยกใบอ่อนใบแก่ได้ นี่เรียกว่าได้อรุณแล้ว หลวงพ่อท่านก็สอนให้พระในวัดสังฆทานนั้น ถือธุดงควัตรตามท่าน เพราะว่าท่านบอกว่าถ้าเราตั้งใจจะบวชแล้วควรที่จะขัดเกลากิเลสของเราให้ยิ่งยิ่งกว่าที่เราเป็นฆราวาสนะครับ
วัดสังฆทาน พื้นที่วัดเป็นที่ราบลุ่ม แวดล้อมไปด้วยสวนของราษฎร มีปูชนียวัตถุสำคัญก็คือพระประธานในอุโบสถแก้ว ซึ่งมีนามว่าหลวงพ่อโต ความเป็นมาของหลวงพ่อโต เนื่องจากวัดสังฆทานเป็นวัดร้างนับมาเป็นเวลาร้อยร้อยปี การจดบันทึกจึงไม่มี มีเพียงการเล่าขานต่อถึงความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นดังนั้นจึงได้มีการวิเคราะห์จากหลักฐานพระพุทธลักษณะขององค์หลวงพ่อโต กระเบื้องเชิงชายหน้าอุดของหลังคาอุโบสถหลังเก่า และอิฐที่สร้างองค์พระกับฐานอุโบสถ เป็นหลักฐานอันสำคัญชิ้นหนึ่งที่ค้นพบและเก็บรักษาไว้ภายในวัด หลักฐานชิ้นนี้ใช้เป็นกระเบื้องประดับตกแต่งเชิงชาย สืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน จะพบเห็นทั่วไปตามพระอารามหลวง ใช้ประกอบกับกระเบื้องกาบกล้วยเพื่ออุดรูไม่ให้นกหนูเข้าไปทำรัง ลักษณะกระเบื้องเชิงชายหน้าอุดของวัดสังฆทาน มีลวดลายดอกบัวที่คลี่คลาย ปรับเปลี่ยนมาเป็นลายโยนก ท้ายที่สุดเป็นลายประเภทใบไม้สามแฉกซึ่งเป็นเค้าโครงดั้งเดิมของดอกบัว ทำด้วยดินเผา สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สองพั
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
จากนั้นปี สองพันห้าร้อย ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อก็ปรารภว่าองค์หลวงพ่อโตเนี่ยนะครับอยู่บนศาลาไม้ตอนหลวงพ่อมาเนี่ยเป็นแค่ศาลาไม้มุงมุงมุงบังหลวงพ่อโตไว้เท่านั้นบังบังแดดบังฝนเท่านั้นแล้วท่านก็ขยายมาเป็นศาลาไม้ที่มีโยมสามารถขึ้นไปสวดมนต์ทำวัดได้ปรากฏว่า ศาลาก็ทรุดโทรมตามจำนวนอายุของ ของไม้อะเนาะไม้ก็เป็นไม้เก่าที่ญาติโยมบริจาคมาหลวงพ่อก็มีสองอย่างที่ทำก็คือพยายาม บอกบุญซื้อซื้อที่ จากสมัยก่อนไร่ไร่ละประมาณหลักร้อยมาหลักพันปัจจุบันนี้ วัดสังฆทานนี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่หลักล้านแล้วนะครับซึ่งหลวงพ่อมีเจตนาต้องการจะให้วัดเนี่ยอยู่ในเขตที่มีความร่มรื่นหลวงพ่อบอกว่าอีกหน่อยแถวนี้มันจะเจริญคนก็หัวเราะอีกหน่อยแถวนี้จะราคาแพงที่ดินจะราคาแพงคนก็หัวเราะซึ่งปัจจุบันนี้ยืนยันแล้วว่าท่านนั้นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากนอกจากนั้นศาลาหลวงพ่อโตเองก็ทรุดโทรมไปท่านก็ปรารภว่าถ้าเกิดว่าจะทำเป็นอุโบสถแบบ แบบดั้งเดิมที่เราทำกันก็คือมีช่อฟ้าใบละกาเป็นทรงไทยเป็นทรงนิยมกันเนี่ยต้องใช้เวลานานที่สำคัญคือต้องใช้ปัจจัยของญาติโยมเยอะมาก ท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าทำเป็นทรง มรรคมีองค์แปดก็คือเป็นเป็นเหมือนเจดีย์แปดเหลี่ยมครอบหลวงพ่อโตเพื่อที่จะให้ท่านนั้นดูเป็น เรียกว่าเป็นเป็นพระประธานในอุโบสถที่มีความสง่างามจะวางท่านไว้ตรงกลางก็ได้หรือจะวางท่านไว้ตรงริมก็ได้ก็มีการประชุมพระกันมีการรวบรวมญาติธรรมที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมมาในการที่จะออกแบบ โดยยึดแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองว่าอยากให้เป็นอุโบสถแก้วที่มองเห็น ต้นไม้ร่มรื่นเหมือนกับหลวงพ่อนั้นอยู่กลางแจ้งมีความร่มเย็นเนื่องจากอากาศภายนอกและภายในกั้นด้วยกระจกที่เป็นสูญญากาศความคิดในสมัยนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถือว่าเป็นความคิดที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีใครคิดกันแบบนั้นแม้แต่พระสายป่าเองก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเหมือนกันหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นพระที่มีหัวก้าวหน้าพอสมควร
รูปแบบของอุโบสถที่หลวงพ่อสนองดำริให้สร้างขึ้นใหม่นั้น เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ทำด้วยกระจกทั้งหมด และกำหนดเวลาการก่อสร้างเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง โดยท่านตั้งจุดประสงค์ว่าอุโบสถของวัดต้องเป็นอุโบสถที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดและถูกต้องตามความเป็นจริง ขนาดของอุโบสถต้องจุคนได้หกร้อยคน เมื่อแบบจำลองของอุโบสถออกมา ก็ถูกวิจารณ์ว่าทำไมอุโบสถเป็นแก้วแปดเหลี่ยม ไม่ใช่ทรงไทยที่มีช่อฟ้าใบระกา หลวงพ่อสนองได้ให้เหตุผลว่าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มาก มีความสูงหลายเมตร
แต่เมื่อทำเสร็จแล้วทุกคนต่างก็เห็นว่าศาลาหลวงพ่อโตเปลี่ยนเป็นพระอุโบสถแก้วนั้นมีประโยชน์ในการใช้สอยอย่างมากทีเดียวทำเป็นสองชั้นชั้นบนปฏิบัติทำได้จุคนได้ถึงประมาณหกร้อยคนทีเดียวเวลาทำสังฆกรรมแต่ละครั้งมีพระลงอุโบสถอย่างน้อยก็ประมาณ ห้าหกสิบ รูป ตอนช่วงเดือนเมษาก็มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนซึ่งสามเณรนั้นเคยมีบวชถึงเจ็ดร้อยรูปทีเดียวสามเณรเจ็ดร้อยองค์ในอุโบสถแก้วสามารถบวชได้สามารถบรรพชาได้โดยที่ไม่มีความแออัดที่สำคัญก็คือญาติโยมได้ไปอนุโมทนาบุญชั้นล่างของอุโบสถแก้วหลวงพ่อท่านทำเป็นห้องประชุมในการประชุมพระก็ดีในการอบรมญาติโยมก็ดีเป็นห้องสมุดให้ญาติโยมได้มีโอกาสเข้าไปอ่านหนังสือได้มีความสงบมีห้องกรรมฐานแล้วก็มีห้องสำหรับในการเปิดวิดีทัศน์เราเรียกว่าเป็นห้องห้องโสตก็ได้เนาะนะครับจากนั้นหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็เริ่มลงมือสร้างเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าใช้เวลาเกือบประมาณสองปีก็แล้วเสร็จ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็สามารถเปิดใช้ได้เนื่องจากทางวัดสังฆทานนั้นมีการ อุปสมบทพระภิกษุนั้นเป็นแบบอุปสมบทหมู่ก็คือ วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชาแล้วก็เป็นการบวช เฉลิมพระเกียรติมาที่ห้าธันวาหนึ่งปีจะมีการอุปสมบทพระภิกษุแค่สี่ครั้งมีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนหนึ่งครั้งก็คือประมาณ ต้นเดือนเมษาเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น เกิดวันที่ห้าเมษายนนะครับท่านก็เลยถือว่า ญาติโยมได้มีโอกาสมาทำบุญมุทิตาท่านท่านก็จัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อนประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ้าอาตมาจำไม่ผิดนะครับเสร็จแล้วจากนั้นก็มีการ พระราชทานวิสุงคามให้วัดสังฆทานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยประมาณวัดสังฆทานก็ได้ดำเนินกิจการเรื่องของการเผยแผ่ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเน้นเรื่องของการปฏิบัติแนวสติปัฏฐานสี่คือพิจารณาเรื่องของการยืนการเดินการนั่งและการนอนให้เล็งให้เห็นในเวทนาที่เกิดขึ้นหลวงพ่อบอกว่าการที่เราเข้ามาวัดแต่ละครั้งนั้นควรที่จะเห็นตัวเองให้มากกว่าเห็นคนอื่นการปฏิบัตินั้นให้เห็นทุกข์เป็นหลักเพราะพระพุทธองค์นั้นทรงสอนเรื่องความทุกข์มาตั้งแต่ต้นพระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสรู้เรื่องของอริยสัจสี่เป็นหลักก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระองค์ทรงบอกว่าสิ่งที่ทุกคนเผชิญอยู่พบอยู่คือทุกข์นั่นเองทุกคนอยากสุขรักสุขเกลียดทุกข์แต่สิ่งที่ทุกคนเจอก็คือความทุกข์พระองค์ทรงบอกว่าอะไรเป็นความทุกข์ อะไรคือสาเหตุของความพ้นทุกข์พระองค์ก็ทรงสร้างแรงบันดาลใจว่าเมื่อพ้นทุกข์ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมานั่นคือนิโรธและพระองค์ก็ทรงชี้หนทางที่จะพ้นทุกข์ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองจึงสอนว่าถ้าเราเห็นทุกข์จากการประพฤติปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนซึ่งเป็นอิริยาบถที่เป็นปกติของมนุษย์เราอยู่แล้วก็จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำความเข้าใจของมัน ความเข้าใจในเรื่องความทุกข์ทำให้เราอยู่กับความทุกข์ได้สุขทุกข์เป็นของคู่กันพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองสอนเสมอว่าสุขทุกข์เป็นของคู่กันหนีกันไม่ได้ เราจะมีหูซ้ายโดยปราศจากหูขวาไม่ได้เราจะมองด้วยตาซ้ายโดยปราศจากตาขวาในการพิจารณาสิ่งต่างๆไม่ได้ที่สำคัญคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองสอนว่าก่อนที่เราจะไป ทำตัวเองให้หมดทุกข์ต้องรู้จักทำใจให้มีเมตตารู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลแล้วเราจะไปภาวนาได้เพราะเรามีทานทานให้จิตใจเราอ่อนโยนศีลทำให้เรามีความกล้าหาญ ภาวนาทำให้เราเกิดปัญญารู้เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง อยากจะ บอกนิดนึงเผื่อญาติโยมบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสังฆทานเนี่ย ถามว่าบิณฑบาตไหมบิณทุกวันโยมนะครับยกเว้นวันพระวันพระวันวันธรรมสวนะเหตุผลที่หลวงพ่อท่าน งดเว้นวันวันพระวันธรรมสวนะก็คือเป็นการเป็นกุศโลบาย ให้โยมได้มีโอกาสมาตรวจสอบตรวจสอบพระในวัดนั่นแหละนะครับว่าเอ๊ะเราทำบุญมาทุกวันเดินผ่านหน้าบ้านเราใส่บาตรมาทุกวันเนี่ยพระทำอะไรกันบ้าง โยมก็จะมาทำบุญกันตอนเช้าประมาณแปดโมงครึ่งก็จะมาสวดมนต์ทำวัดที่ลานธรรมกัน ประมาณเก้าโมงครึ่งพระก็จะให้ศีลวันไหนเป็นวันพระก็จะมีศีลอุโบสถมีการถือบวชเนกขมมะกันนะครับที่นี่เราเรียกว่าบวชเนกขมมะก็คือถือศีลแปดบ้างถือศีลอุโบสถบ้างจากนั้นพระก็จะมาพิจารณาอาหาร อาหารที่บิณฑบาตมาทุกวันนั้นพระท่านจะเอามารวมไว้เป็นกองกลาง หลวงพ่อบอกว่านี่คือการสร้างศาลานิยธรรมคือการให้ทานนั่นเองทานที่ให้มากกว่าหนึ่งเรียกว่าเป็นศาลานิยธรรมคือทานที่ให้ โดยไม่มีประมาณไม่มีจำกัดนั่นเอง เมื่อเอาอาหารมารวมกันที่โรงตักแล้วญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะ คัดแยกจะมาพิจารณาบางอย่างต้องอุ่นบางอย่างต้องมีการเสริมขึ้นขึ้นมาเพราะว่าพระวัดสังฆทานนั้นมีประมาณมากกว่า หกสิบรูปญาติโยมญาติธรรมที่บวชถือศีลบางคนก็เป็นแม่ชีนะครับมีประมาณเกือบสองร้อยกว่านะครับอาหารที่บิณฑบาตมานั้น ไปนอกวัดต้องนั่งรถไปประมาณสองสายก็คือสายนนทบุรีไปบิณฑบาตที่ฝั่งตลาดของนนทบุรีนะครับสายที่สองเรียกว่าสายกรุงเทพสายกรุงเทพจะเข้าไปในเมืองตามที่โยมพระนิมนต์ไว้เจ็ดวันก็จะมีห้าแห่งด้วยกันนะครับอาหารที่บิณฑบาตมาจะไว้ที่กองกลางแล้วก็จะมาตักในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระที่นี่ฉันมื้อเดียวโยม นะครับฉันมื้อเดียวหมายความว่าเป็นข้อธุดงควัตรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านท่าน ทำตามข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแนะนำให้ภิกษุที่ต้องการจะประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดขึ้นมานะครับฉันมื้อเดียวฉันอาสนะเดียวก็คือเมื่อลงมือฉันแล้วจะไม่ลุกไปไหนจนกว่าจะทำภัตกิจเสร็จนะครับฉันมื้อเดียวฉันอาสนะเดียวแล้วญาติโยมก็จะได้พิจารณาอาหารต่อจากพระหลังจากพระพิจารณาอาหารที่ลงตักแล้วก็จะเป็นสามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาที่มาถือศีลแล้วเราก็เปิดให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะได้รับอาหารทิพย์อาหารทิพย์คืออาหารที่เหลือจากที่ท่านได้พิจารณาแล้วโยมสังเกตดูว่าเวลาโยมทำบุญโยมถวายอาหารพระนะครับจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือจะเป็นคนหนุ่มสาวนะครับต่างก็ยกจรดขึ้นเหนือศีรษะเป็นอาหารที่ตั้งใจถวายตั้งแต่เทวดาขึ้นไปเมื่อพระท่านพิจารณาแล้วสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอาหารทิพย์
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญและเป็นที่น่าสนใจของประชาชนเป็นอย่างมากภายในวัดแห่งนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมค่ะ วัดแห่งนี้ได้ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก แนวทางการปฏิบัติธรรมของวัดสังฆทานก็คือ สติปัฏฐานสี่ กำหนดอิริยาบถ ยืนเดินนอนนั่ง ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่วัดสังฆทานค่ะ
ก็คงจะขอฝากช่วงท้ายไว้นะครับเนื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านได้ละสังขารไปแล้วตอนนี้ท่านพระครูประหลัดไพลินสิริวัฒโนท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดสังฆทานองค์ปัจจุบันท่านก็ได้สืบสานปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนอง แล้วอาตมาเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสนองลูกศิษย์ของหลวงพ่อไพลินเอาง่ายๆว่าอยากจะฝากธรรมะที่หลวงพ่อสอนกับพวกเราเสมอว่า ทุกลมหายใจเป็นลมหายใจของการปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือการปฏิบัติเข้ามาข้างในเหมือนกับเรายิงลูกศรออกไปข้างนอกแต่ให้เขากลับมาข้างในการที่เรามองเห็นใครใจเขาใจเรานั้นสำคัญหลวงพ่อสอนเสมอว่าอย่าลืมว่าทุกคนก็ปรารถนาความสุข ทุกคนก็ไม่อยากจะได้มีความทุกข์ สุขทุกข์มันอยู่ที่เราเราอยู่กับปัจจุบันได้รู้จักมีน้ำใจต่อกันพูดจาดีๆต่อกัน ให้ระวังความคิดของเราเองการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็นเรื่องที่เราต้องประพฤติปฏิบัติที่สำคัญมนุษย์จะเป็นมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์นั้นรู้จักในการประพฤติปฏิบัติและลงมือปฏิบัติจนเกิดผลจากการปฏิบัตินั่นเองเจริญพร
การออกแบบอุโบสถให้เกิดประโยชน์ใช้สอยสูงสุด นับได้ว่าเป็นจุดเด่นของวัดแห่งนี้ การสร้างอุโบสถนั้นนับว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะเป็นสถานที่สงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมประกอบพิธีสำคัญ เช่น อุปสมบท คือการเปลี่ยนเพศจากฆราวาสเป็นนักบวช ทำให้คนดีมีศีลธรรม จากการได้ประพฤติปฏิบัติธรรม การสร้างอุโบสถจึงนับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจคือเราจะเอาใจใส่ความรัก ให้ปลอดภัยได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รักของหนุ่มสาว รักของเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งอย่าคิดว่าเป็นของตายประจำบ้าน อย่าคิดว่าถึงอย่างไรพ่อแม่ก็รักเรา เพื่อนก็รักเรา ถึงอย่างไร เธอก็รักฉันฉันก็รักเธออยากจะพูดอะไรก็ได้โดยไม่เกรงอกเกรงใจ ความเกรงใจเนี่ยทำให้รักยืดยาว อายุของความรักเนี่ยอยู่ที่ว่า รู้ว่าอะไรควรพูดและไม่ควรพูดอะไรควรทำและไม่ควรทำ ดาบที่คมที่สุดเนี่ย ก็คือลิ้นของเรานี่แหละ มีดโกนที่ว่าคม ก็ยังสู้ คารมของคนไม่ได้ คารมสามารถเชือดเฉือน บั่นทอน ชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นจิตใจของผู้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับความรักนั้นขอให้ระมัดระวังปลายลิ้น ขอให้ระมัดระวังคำพูดอย่าให้เป็นระเบิดปรมาณูมาเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ขอเจริญพร
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ช้อปปี้ ตั้งหัวเสง ร้าน ที พี ไอ New Normal ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ